ผมเซลแบงค์จากคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูรถ L4018SP นะครับ เป็นรถปี 65 นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมไป ราคาสดคันนี้อยู่ที่ 445,000 บาทนะครับผมราคาดาวคันนี้อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทเท่านั้นนะครับรถ 1,865 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม คันนี้ผ่อนสูงสุดได้ 6 ปีนะครับผมรายเดือนก็มีนะครับราย 6 เดือนก็มีใครชอบแบบไหนนะครับเลือกผ่อนได้ตามใจเลยครับผม นี่นะครับเป็นตัว SP เนาะ ตัวใหม่ รายปีคันนี้อยู่ที่ 79,000 นะครับผม มือสองมีงวดย่อยนะครับ 2,000 บาท ใคร อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับ สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับในแชทส่วนตัวเลย ใน LINE ไม่ก็ใน Facebook นะครับผมไม่ก็ TikTok เลยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้นี่เบอร์โทรนะครับ นี่นะครับ อย่างหน้านี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผม จัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ สภาพยางหลังยังเหลือๆอยู่ รถเพิ่งหมดประกัน ได้ไม่นานนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในเครื่องบ้าง โอ้ย ไป มา สภาพมาร์กเดิมยังอยู่ครบนะครับผม นี่ ยังอยู่เลยยังสวยๆอยู่เลย ราคานี้ที่เราไล่มานะครับ พร้อมทำสีและปรับสภาพให้พร้อมนะครับผมต่างๆนะครับ แต่รับประกันแน่นอนนะครับว่ารถบรรดุงไม่มีปัญหากับเครื่องแน่นอนนะครับผม อันนี้นี่ ดูซีล ไม่มีซึมไม่มีรั่วนะครับคันนี้ จองกับเซลแบงค์วันนี้ได้รับรถเร็วแน่นอนนะใครที่รีบใช้รถปลายปีนะครับผม นี่แบงก์ก็พามาดูคันนี้เนาะนี่เนาะใครสนใจเนาะสวยๆอย่างนี้ดาวถูกๆนะครับเพียง 30,000 บาทนะครับผมใช้คนค้ำคนเดียวใครดาว 35% ขึ้นไปไม่ต้องมีคนค้ำแม้แต่คนเดียวนะครับผม อนุมัติผ่านไว เข้ามาได้หาเซลแบงค์นะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ